ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมสร้างรายได้ชุมชน และของดีชลบุรี ช้อป ชม ชิล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคเอกชน และประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศคึกคัก เต็มไปด้วยร้านค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าเกษตร และกิจกรรมบันเทิงมากมาย นางสาวขวัญเรือน ศรีจันทร์ ปลัดจังหวัดชลบุรี กล่าวรายงานว่า การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี สิบเก้า เพื่อส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกร Smart Farmer และผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้า สร้างรายได้อย่างยั่งยืน และยังเป็นเวทีพัฒนาศักยภาพสินค้าชุมชน ให้กลายเป็นของดีของจังหวัด พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวเปิดงาน พร้อมยิง paper shoot เป็นสัญลักษณ์เปิดมหกรรมอย่างเป็นทางการ ก่อนเดินเยี่ยมชมร้านค้าและสินค้าชุมชนที่นำมาจำหน่าย ต่อเนื่องในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาทีผู้ว่าชลบุรี ร่วมเปิดกิจกรรมคาราวาน ซี พี เอฟ ช่วยลดค่าครองชีพประชาชน ซึ่งจัดโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ โดยมีดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานกรรมการบริหารเครือ ซี พี เป็นประธานดำเนินโครงการ